สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีพ่อลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้เสียผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพ้อกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เป็นเมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่พี่น้อง แซ่บๆคือเก่าพี่น้องหลังจากที่ผมบ่ได้เฮ็ดดนแล้วพี่น้องเมนูแบบ ที่ว่าซดน้ำพี่น้องเป็นเมนูซดน้ำที่ผมห่างหายไปดนแล้วพี่น้องมื้อนี้กลับมาจัด เมนูบ้านๆให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผมแซ่บๆคือเก่าเฮ็ดแล้วใหม่ๆเบิ่ง ยังร้อนๆอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนตกอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็ได้พี่น้องฝนตกดีครับช่วงนี้ครับ6 โมงแลงแล้วเอาเลยพี่น้องเอ้ย เลิกงานค่ำอีกคือเก่าพี่น้อง อ่ะ แซ่บๆน้ำผมคือเก่าพี่น้องสำหรับหนุ่มสกลแล้วจัดให้คือเก่าไม่มีปัญหาครับผมพี่น้องครับ คำใหญ่ๆคือเก่าล่ะพี่น้องครับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าพี่น้อง อันนี้ผัก <laughs> ผักนี่บ่แม่นเอามากินกับเลยพี่น้องเอามาใส่ให้มันแบบมันคือนะพี่น้องบ่ให้มันโล่งเกินไปเนาะให้มันคือแน่มันมีสีสันแน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าหนุ่มสกลเอาบักเขือกับอัน <laughs> ผักสลัดมากินกับแกงหน่อไม้ส้มบ่แม่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแซ่บๆนะผมครับก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องมาเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปแล้วครับผมพี่น้องครับอ่ะ แซ่บๆคือเก่าพี่น้องครับได้เวลาแล้วครับผมพี่น้อง แซ่บๆน้ำผมเด้อครับพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยขอซดน้ำมึงก่อนเด้อพี่น้องเด้อชิมมึงก่อนเด้อ แซ่บๆอยู่บ่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ผมบ่อยากพากเลยพี่น้อง มันแซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไก่ เหนียวพี่น้องไก่เหนียวบ่แม่นไก่บ้านครับมื้อนี้ เป็นไก่เหนียวไก่บ้านหาซื้อบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยฝนตกป่านนี้ครับผม พี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมคือเก่าครับครับยังไงคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำลงไปก่อนแดงยังคืนคือเก่าครับเผ็ดๆคือเก่าครับ ใส่ผักอีตูหอมๆพี่น้องเลย มันเหนียวสมซื่อเลยพี่น้องในไก่เลย พี่น้องเลย มาเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆน้ำผมเด้อผู้นั้นบ่ให้ได้กินกะมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ แซ่บๆน้ำผมพี่น้องเลย อยู่ไกลอยู่ไกลผ่านไปผ่านมามาคำใหญ่ๆน้ำผมคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ พี่น้อง เนี่ย ตอนยังไง แซ่บตึกกระดอพี่น้องเอ้ย พี่น้อง คักคักพี่น้อง กินหอดแม่อยู่บ้านเด้พี่น้องกินนี่ล่ะแม่ผมแกงสุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ ฝีมือแม่ผมบ่ธรรมดา แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือจับน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้อง ไก่กับมันดีครับพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง บดเลยกระดูกกันไหนพี่น้องไหนบดได้กับบดเลยครับ เนื้ออันนี้คือเขาครับ นัวไปเลยพี่น้อง ใส่ไปแดกนัวๆคือเขาครับผม ไปลองเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก หาหน่อไม้ส้มหาไก่มา ถ้าไม่ได้ไก่บ้านเฮานี่โอ้ยคักคนนี้อีกพี่น้องเอ้ย เข้ากันดีปานหยัง ใส่น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ย สดน้ำโกโก้คือเก่าครับพี่น้องครับ ยำบ่ได้พี่น้องบดบ่ได้ตัวนี้แข็ง บ่เป็นหินแห่พี่น้องเอ้ย <laughs> คำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง น้ำจนแห้งพี่น้อง น้ำเบิดก่อนตอนอีกพี่น้องเอ้ย พี่น้องว่ามันนัวบ่สั่งครับ น้ำเบิดก่อนตอนน่ะ โอ้แสบแสบพี่น้องโล่งคอ เหงื่อแตกออกพี่น้องเอ้ย ว่าบ่เผ็ดก็ยังเผ็ดอยู่พี่น้อง พี่น้องเลย สมน้ำสมเนื้อพี่น้อง มันพี่น้องไก่เนี่ยแซ่บ คักอยู่ครับคักคัก เบิดพี่น้องเอ้ย อุ้ย คักแน่พูดออกพี่น้องเอ้ย แซ่บนัว เมนูบ้านๆคือเก่าครับผมพี่น้องครับ เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กินตอนไหนก็แซ่บครับพี่น้องครับกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ เอา อิ่มแล้วครับพี่น้องครับบาดนี้ สุดท้ายกะหนุ่มสกลกับบ่มีหยังคือเก่าฝากพี่น้องไว้เด้อครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามเป็นหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มสกลเนาะในการในคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ การกระทำใดว่าจาใดเนาะพี่น้องของหนุ่มสกลหนุ่มสกลบ่สุภาพ หนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามผมเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันติดตาม เบิ่งคลิปแล้วมัก ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการในคลิปครับพี่น้องครับเอามื้อนี้หนุ่มสกลลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ